สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตอารีบุตรษา รหัสนักศึกษา 6404006576 คลิปนี้เป็นการ ประมวลสิ่งที่ได้อ่านจากหนังสือ How to Inspire Student เล่มนี้นะคะ ใน เรื่องที่ 1 ก็คือ ดั่งประทีปส่องสว่างนำทางน้องโดยพี่ประภาพรนะคะ คือ อย่างที่อาจารย์บอกคืออยากให้เราแบบว่า สะท้อนสิ่งที่มีคุณค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด เมื่อเราไปเรียนในวิชาพฤติกรรม ก็คือ วิชาที่เป็นสอบสอนมีการเขียนแผนต่างๆ แล้วก็ เมื่อเราไปฝึกสอน ทั้งอาจจะฝึกสอน 1 แล้วก็ฝึกสอน 2 ซึ่งในเรื่องนี้พี่เขาก็จะยกฝึกสอน 2 แล้วก็สิ่งที่เราได้เมื่อไป ประกอบวิชาชีพและเป็นครูหลังจากที่จบการศึกษาไป คือหนูนั่งอ่านแล้วก็ พยายามประมวลลิสต์ออกมาว่าเราได้อะไรจากการ อ่าน นะคะ ถ้าจะตอบคำถามว่าสิ่งที่จะมีคุณค่าและเกิดประโยชน์ต่อเราเมื่อไปเรียนในวิชาพฤติกรรมนะคะ สิ่งที่จะมีคุณค่าก็คือ การเขียนแผนค่ะ เพราะว่าพี่เขาพูดถึงการเขียนแผนว่าเราจะต้องมีการเขียนแผนยังไงให้ ผู้เรียนน่ะเรียนแล้วรู้สึกมีความสุขแฮปปี้ไม่ใช่แบบว่าเราเขียนแผนไปแค่ส่งๆก็คือเขาจะเน้นที่ขั้นนำ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ก็คือ 1 ขั้นนำ เราต้องนำก่อนให้ผู้เรียนรู้สึกว่าสบายใจ รู้สึกผ่อนคลาย พร้อมที่จะเรียนรู้ ไม่ใช่ว่าเรามาปุ๊บแล้วก็ให้เขาแบบว่านั่งเรียน เลยโดยที่แบบเขาไม่รู้ว่า คือเขาไม่รู้ว่าเขาพร้อมต่อการเรียนรู้หรือยัง หรือบางทีเขาเหนื่อยๆมา เราก็ไปสอนเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ประโยชน์ที่จะได้ในวิชาพฤติกรรมคือการเขียนแผน เพราะว่าพี่เขาก็จะยกตัวอย่าง การเขียนแผนของพี่เขาที่เล่าถึงความ ยากหรือบางครั้งที่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเขียนแผน หรือคิดว่า บางครั้งเนี่ยแผนที่เราเขียนมาเนี่ยเป็นหนาๆปึกๆเลยนะ ก็คือแบบ เขียนได้ดีมากๆแล้ว แต่พอให้อาจารย์ตรวจแล้วมันยังมีช่องว่างบางอย่างอยู่ ก็ทำให้ พี่เขาก็รู้ว่า ทำไมแผนถึงยังไม่ได้แบบสมบูรณ์อย่างที่เขาคิด ก็คือเขาไม่ได้เน้นที่ขั้นนำ ก็คือไม่ได้เปิดใจผู้เรียนก่อนที่จะพร้อมต่อการเรียนรู้ ซึ่งเมื่อถ้าเราไปเรียนพฤติกรรม ตัวหนูเองถ้าไปเรียนพฤติกรรมก็จะเอาแนวทางนี้ไปเป็นการเขียนแผนที่จะต้องเน้นผู้เรียนก่อนว่าเขามีความพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วหรือยัง ก่อนที่จะไปสอนหรือให้ เนื้อหาที่เราอยากให้อยู่แล้ว แล้วก็พอขั้นสอนเนี่ยเราจะเชื่อมยังไง กับขั้นนำเข้าสู่ขั้นสอน คือถ้าเป็น Imteac Model เราคงจะใช้เป็นการสร้าง story หรือว่าเรื่องราวผ่าน case study ต่างๆ หรือพี่บางคน ในเรื่องนี้เขาใช้ นิทานหรือใช้เกมในการนำแล้วก็พยายามเชื่อมโยงไปกับเนื้อหา เพื่อที่จะเข้าสู่การสอนว่าเขาก็จะสอนต่อไปและที่สำคัญพี่เขาบอกว่าต้องมีขั้นสรุป สรุปคือเป็นการทบทวนสิ่งที่เรียนมาตั้งแต่ตอนแรกจนถึง ขั้นสุดท้ายเลยเพื่อทบทวนว่าเราได้อะไร เพื่อให้แบบว่าบางทีก็จะ อาจจะมีคำถามท้ายบทเรียนหรือเป็นคำถามท้ายหน่วยการเรียนรู้นั้นๆ เพื่อที่จะสะท้อน เพื่อจะให้ผู้เรียนน่ะนักเรียนเขาได้สะท้อนว่า เขาได้เรียนอะไรไป เขารู้สึกอย่างไร มีความรู้เพิ่มขึ้นไหมจากที่ได้เรียนไปแล้วอะไรประมาณนี้ หรือบางคนเขาก็ใช้การ ทำ pre-test กับ post-test อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ สิ่งที่จะมีคุณค่าและประโยชน์ ในการฝึกสอน 2 ก็คือเป็นขั้นสุดท้ายและของการ ก่อนที่จะจบการศึกษา คือเราต้องเจอกับวิจัยในชั้นเรียน ซึ่ง พอหนูได้อ่านแล้วก็พยายามที่จะเก็บเอาว่าพี่เขากำลังจะบอกใบ้อะไรเรานะ เวลาที่เราไปเขียนวิจัยในชั้นเรียน ไป ทำว่าในห้องเรียนเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเราอยากจะแก้ปัญหาจุดเนี้ยเราจะทำยังไง ซึ่ง พอได้อ่านรู้สึกว่ายิ่งอยากติดตามต่อไปเรื่อยๆว่าพี่เขาจะแก้ปัญหาได้ไหม แล้วปัญหาเนี้ย ทางออกคือตรงไหน คือพอหนูอ่านแล้วหนูชอบมากๆ แล้วก็ รู้สึกว่า คำพูดหรือว่าเวลาที่เขาคิดได้เขาก็จะ มันเป็น keyword ที่เป็นแรงบันดาลใจ คือ บางอย่างที่พี่เขาบอกว่า วิจัย เป็นวิชาเป็นสิ่งที่เขาไม่รู้หรือไม่มีความรู้เกี่ยวกับวิจัยในชั้นเรียนเลยว่าวิจัยคืออะไรทำไมต้องทำวิจัยด้วยและมีความสำคัญยังไงคือถ้าวิจัยในชั้นเรียน จะเป็นการเรียนที่เป็นการ ศึกษาหาข้อมูลที่ มีการทำซ้ำก็คือหาข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลหลายๆอันเนี่ย มา อธิบายทำนายหรือ เรียง อธิบายทำนายหรือว่า บรรยายสิ่งต่างๆปัญหาต่างๆที่เราต้องการศึกษา ด้วยวิธีการที่เป็นขั้นตอนมีระเบียบบท1บท2บท3บท4บท5ซึ่งอันนี้อาจจะเรียกว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่ต้องเป็นขั้นตอนซึ่ง ใจความสำคัญที่ก่อนจะเริ่มวิจัยคือเขาก็อยากจะต้อง สร้าง เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจหรือว่าสร้างเรื่องราวสตอรี่ที่ ให้ตัวผู้เรียนเห็นคุณค่าก่อนคือเราต้องวิจัยที่จะ เรียกว่าเห็น คุณค่าความสำคัญของตัวบุคคลก็คือนักเรียนก่อน ว่าเราจะแก้ปัญหานี้นี้นี้อย่างไร 1 2 3 4 ซึ่งพอได้อ่านแล้วหนูรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้เรายังเรียนอยู่ปี 3 แต่ พอได้อ่านว่าพี่เขาประสบการณ์ที่ไปฝึกสอนแล้วก็ถึงขั้นที่ได้ไปนำเสนอเป็นตัวแทนนำเสนอของเอกการมัธยมศึกษา ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามองเห็นภาพหรือได้รู้สึกว่าอยู่ร่วมในเหตุการณ์นั้นๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าพอได้อ่านแล้ว keyword บาง keyword คำบางคำเนี่ย สามารถที่จะเป็นทางลัดไปสู่การที่เป็นครูมืออาชีพอย่างที่อาจารย์บอกใน คาบทุกคาบเสมอว่า หากเราอ่านแล้วก็วิเคราะห์สังเคราะห์ดีๆก็จะทำให้เราสามารถที่จะไปเป็นครูมืออาชีพได้คือเราไม่ต้องไป เขาเรียกว่าเราไม่ต้องไป พยายามหรือลองผิดลองถูกตรงนั้นก็ได้แต่เราอะสามารถที่จะเก็บเอาความรู้ประสบการณ์หรือเก็บเอา สิ่งที่หนังสือเล่มนี้หรือว่าทุกๆเล่มของอาจารย์ที่สอนมา พยายามที่จะบอกกับเราเสมอว่าเราจะทำยังไงให้การเรียนรู้ในชั้นเรียนนั้นมีความหมาย ซึ่งพอได้ฟังพอได้อ่านประสบการณ์ของพี่ที่ เอามาเป็นตัวอย่างแล้วก็พี่ๆทุกคนที่เขา สรุปประมวลกันองค์ความรู้ออกมาว่าเขาได้อะไรบ้างในการเรียนเขาก็ได้ บอกว่าวิจัยในชั้นเรียนเป็นเรื่องที่จะต้อง มีการเน้นที่ผู้เรียนก็คือเหมือน Imteac Model ที่เราต้องการที่จะเน้นผู้เรียนว่า ต้องสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายก่อนให้ผู้เรียนเขาได้ รับ ความสบายใจความคลายความเครียดที่เขาเผชิญมาทั้งวันก่อนที่จะมาเริ่มเรียน ให้เขาเปิดใจก่อนแล้วก็ค่อยสอนในตอนต่อไป ซึ่ง แม้ว่าวิจัยในชั้นเรียนที่รุ่นพี่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าการวิจัยในชั้นเรียนเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็เกิดความกลัวว่าโอ๊ยมันยากมากแน่ๆแค่ฟังชื่อก็ยากแล้ววิจัยมันต้องเกี่ยวข้องกับเอกสารมากมายหรือเกี่ยวข้องกับตัวเลขที่เป็นแบบสถิติทางคณิตศาสตร์หรือเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เป็น ระบบระเบียบขั้นตอนแต่พอพี่ๆเขาได้วิจัยจริงๆแล้ว ทำให้ทราบว่าวิจัยจริงๆอ่ะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ โดย จากตัวอย่างของ พี่ประภาพรที่บอกว่า กระบวนการของการวิจัย จริงๆอ่ะอาจารย์ไม่ได้เน้นเลยเวลาที่เราไปทำกระบวนการการวิจัยในชั้นเรียนต่างๆแต่อาจารย์จะเน้นว่าผลของการวิจัยหรือผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนได้รับอะไร จากที่เราวิจัยไปนั่นเอง คือต้องการที่จะเน้นให้ผู้เรียนก่อน แล้วก็สิ่งที่จะมีคุณค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเราเมื่อ ไปเป็นครูและไปเป็นครูใช้วิชาชีพครูหลังจากที่เราเรียนจบไปเราได้อะไรก็คือ สิ่งที่หนูได้นะคะคือ หนูรู้สึกได้แรงบันดาลใจจากหนังสือของอาจารย์มันเป็น แรงบันดาลใจที่เปิดการเรียนการสอน ที่ผ่านมาที่เราเคยพบว่า เรารู้แหละว่าปัญหาของการเรียนเป็นแบบนี้เราเคยแก้เราเคยตอบไปแบบว่าเป็นทฤษฎีแต่ว่าพอมาเรียนของอาจารย์หรือว่า อ่านหนังสือของอาจารย์ แล้วก็บวกกับเรียนในห้องแล้วก็มาสะท้อนคิดกับตัวเองว่าในแต่ละคาบเราได้อะไรและอาจารย์พยายามที่จะบอกอะไรกับเราโดยที่บางทีอาจารย์ไม่ต้องพูดออกมาในชั้นเรียนแต่ ด้วยเทคนิควิธีการสอนของอาจารย์ คำพูดหรือว่า สิ่งที่เป็นทฤษฎีทั้งหมดเนี่ยอาจารย์มาแปลงในคาบแล้วก็ให้ออกมาเป็นการปฏิบัติที่ง่ายๆเช่นบางทีเรา อาจจะ คือตัวหนูเองอ่ะหนูรู้สึกว่าเวลาเรียนแล้วรู้สึกว่าช่วงแรกๆก็ยังคงมองนาฬิกา <laughs> เหมือนที่พี่ประภาพรก็คิดเหมือนกันว่าคือเขาก็มองนาฬิกาแบบว่าเมื่อไหร่จะหมดคาบสักที แต่ เพราะว่ารู้สึกว่าคาบเรียนของอาจารย์ทำไมต้องเล่นเกมทำไมต้องเรียนเล่นเกมก่อนคือเขาอยากมาแล้วก็แบบรู้เลยว่าวิจัยในชั้นเรียนมันคืออะไร ซึ่งจากที่หนูเองก็เรียนกับอาจารย์มา ในวิชาสุขศึกษาก็รู้สึกว่าตอนแรกๆก็ทำไมอาจารย์ต้องมีการให้เราเล่นเกมก่อนที่จะเริ่มเรียนรู้ แล้วพอได้เรียนไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆแต่ในคาบนั้นอะเราไม่ได้ดูเวลาเลยนะเพราะว่าเทคนิควิธีการสอนของอาจารย์ มันทำให้เราไปเรื่อยๆมีการตั้งคำถามที่เยอะมากๆแล้วก็พยายามที่จะให้เราคิดวิเคราะห์แล้วก็ตอบออกมา อย่างมากจัดบางทีก็มีการทำงานร่วมกับคนอื่นทำงานกลุ่มทำงานคู่อะไรบ้างก็ทำให้แบบว่า จริงๆแล้วอาจารย์ใช้ Imteac Model ในการสอน ซึ่งเป็นวิธีการสอนที่ work มากๆ ซึ่งหนูรู้สึกว่าถ้าได้ไปเป็นครูหลังจากที่จบการศึกษาไปแล้ว หนูรู้สึกว่า Imteac Model ตัวนี้จะมีประโยชน์อย่างมากที่สุด เพราะว่าหนูรู้สึกว่าอาจารย์ใช้ Imteac Model กับนักศึกษากับตัวเราเองกับตัวหนูเอง เวลาสอนก็ทำให้จากที่เราเคยดูแต่เวลาว่าเมื่อไหร่จะหมดคาบสักที แต่พอเรียนไปจริงๆโดยที่ไม่รู้ตัวก็คือเรียนไปจนจบคาบสุดท้ายเราก็รู้สึกว่าอ๋อ บทเรียนวันนี้มี ประสบการณ์นะมีคุณค่าที่บางอย่างที่เราสัมผัสได้ด้วยใจเราคืออย่างเช่นคาบทักษะชีวิตในคาบแรกที่เพื่อนออกมาเล่าประสบการณ์ แล้วทำให้เราแบบว่ามานั่งสะท้อนคิดว่า เอ้ยเราได้อะไรจากการที่เพื่อนออกมาเล่านะ สุดท้ายเราก็ได้คำตอบว่าเราได้ how to ที่เขาผ่านเรื่องราวที่ก้าวผ่านได้ยากมาอย่างไง แล้วก็หนูรู้สึกว่าเป็นบทเรียนที่มีคุณค่า เพราะว่านอกจากที่เพื่อนจะออกมาเล่าแล้วเราได้ประสบการณ์ของเพื่อนละ เราก็ยังได้เทคนิคการสอนที่อาจารย์พยายามใส่เรื่องของจิตวิทยาเข้าไปด้วยว่าเมื่อเขาออกมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองแล้วเนี่ย ตัวครูเองเนี่ยจะทำยังไงให้นักเรียนเขารู้สึกว่าการออกมาเล่าประสบการณ์มันไม่ได้สูญเปล่าหรือมันไม่ได้ มันไม่ได้สูญเปล่าคือหมายความว่าพอเขาเล่าเสร็จก็จะผลักเข้าไปใน ที่เขานั่งก็คือ จะใช้เขาเรียกว่าจิตวิทยายังไงคำพูดยังไง อย่างเช่นการที่อาจารย์ให้เราแบบว่าตั้งคำถามกับเพื่อนในห้อง ตั้งคำถามกับเพื่อนที่ออกมาเล่าประสบการณ์ว่า เราจะตั้งคำถามยังไง กับเพื่อนเมื่อเราฟังเรื่องนี้ไปแล้ว ซึ่งพอเราตั้งคำถามเนี่ย จะเห็นว่าคำถามที่เราถามไปค่อนข้างเป็นคำถามปลายปิด ซึ่งอาจารย์ก็ได้ให้คำแนะนำว่าเอางี้ดีไหมเราควรจะ ถ้าเราเอางี้ดีไหมถ้าเราตั้งคำถามว่า เพื่อนๆมีอะไรจะบอกกับเพื่อนของเราไหมก็คือคนที่ออกมาเล่า มันจะทำให้มุมมอง ทั้งผู้ที่ออกมาเล่าแล้วก็ตัวเราเองที่จะตั้งคำถามเนี่ยรู้สึกว่ามันเปิดกว้างมากเป็นคำถามที่ปลายเปิดที่สบายใจทั้งผู้รับแล้วก็ ผู้พูด ก็คือเวลาเรา มีปัญหาปรึกษาอะไรเงี้ย หรือเวลาที่คนอื่นเขามาปรึกษาปัญหาเรามาเล่าเรื่องประสบการณ์ต่างๆให้เราฟังเนี่ย เราจะตั้งคำถามหรือแสดงความคิดเห็นยังไงให้ เพื่อนที่เขามาเล่าให้ฟังเนี่ยเขารู้สึกอยากตอบหรือรู้สึกว่าอยากที่จะ อยากที่จะรู้สึกดีว่าการที่เขามาเล่าอ่ะมันมีคุณค่าและความสำคัญต่อตัวเขานะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นการแบบว่า พยายามที่จะตั้งคำถามที่ให้ผู้ฟังรู้สึกดีจากคำถามของเราด้วย ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆและนี่ก็คือแบบว่าสิ่งที่หนูได้รับว่า สิ่งที่เมื่ออ่านไปแล้วจะเกิดคุณค่าต่อตัวเราก็คือหากเป็นพฤติกรรมก็จะเป็นการเขียนแผนว่าเราจะมีการเขียนแผนยังไง 1 2 3 ขั้นนำขั้นสอนขั้นสรุป ซึ่งเราก็สามารถประยุกต์ใช้ Imteac Model ที่อาจารย์สอนมาทุกๆคาบเข้าไปด้วย แล้วก็ฝึกสอน 2 อย่างประสบการณ์การวิจัยในชั้นเรียนที่พี่เขาใช้ความมุ่งมานะพยายามมาก ถึงแม้มันจะมีอุปสรรคบ้าง แต่เมื่อได้ปรึกษากับอาจารย์ได้สะท้อนคิดตั้งคำถามร่วมกันแล้วทำให้ ปัญหานั้นน่ะ เป็นแค่จุดเล็กๆ แล้วเราก็ฟันฝ่ามันมาได้ ซึ่ง มันก็นับว่าเป็น ทางลัดสู่การเป็นครูมืออาชีพสำหรับตัวหนูเอง เพราะหนูได้อ่านได้รู้ประสบการณ์ได้ร่วมรู้สึกไปกับตัวหนังสือของที่อาจารย์เขียนมา แล้วก็ เมื่อหากไปเป็นครูเนี่ยหลังเรียนจบการศึกษาไปแล้ว เราจบการศึกษาไปแล้วมันก็ รู้สึกว่าเรื่องราวประสบการณ์เนี้ยเป็นแรงใจหรือว่าเป็น inspire ที่เราจะ นำเอาความรู้ประสบการณ์ที่หนังสือให้มา เอาไปใช้ประยุกต์ใช้กับ เวลาที่เราไปสอนนักเรียน เราจะจัดการเรียนการสอนยังไงให้เขารู้สึก comfortable แบบว่าจิตใจเขาแบบ พร้อมต่อการเรียนรู้มีความพร้อมรู้สึกผ่อนคลายก่อน ก็มีทั้งการที่พี่ใช้เกมหรือใช้คำใบ้อย่างที่อาจารย์ใช้ ต่างๆ ซึ่งเราก็สามารถนำไปประยุกต์ได้นี่หนูนะว่าเป็น บทเรียนที่มีคุณค่าแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับหนูจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ